วันนี้นำความขาวมาฝากนะคะ CPU Intel i ห้า Gen สิบสี่ หนึ่งสี่หกศูนย์ เค เอฟ และการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Aero สีขาวนะคะ แล้วก็แรม สามสิบสอง กิก DDR ห้า ในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C S.IT System นะคะ วันนี้นำความขาวมาฝากนะคะ กับ CPU Intel i ห้า Gen สิบสี่ หนึ่งสี่หกศูนย์ เค เอฟ นะคะ สิบสี่ core ยี่สิบ thread โดยแบ่งการทำงานเป็น หก P core และ แปด E core นะคะ ตัวนี้ก็เทอร์โบสูงสุดได้ถึง ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ แต่ว่า CPU เค เอฟ เนี่ยต้องระวังอยู่ สอง อย่างนะคะ หนึ่ง ต้องมีพัดลมแยกด้วยนะคะ พัดลมหรือ Heat Sink นะคะ ระบายความร้อนแยก แล้วก็ต้องมีการ์ดจอแยกใส่ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะเปิดไม่ติดนะคะ ตัวนี้ค่ะ CPU Intel นะคะค่ะ เมนบอร์ดนะคะ เป็นเมนบอร์ดของแบรนด์ Gigabyte นะคะ บี เจ็ดหกศูนย์ M AORUS ELITE นะคะ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่รองรับแรม DDR ห้า นะคะ ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ส่วนในแรมในชุดนี้นะคะ แล้วก็ให้แรมเป็นแบรนด์ Aorus เหมือนกันนะคะ สามสิบสอง กิกนะคะ bus ห้าพันสองร้อย สิบหก กิกคูณสองนะคะ เป็นแรม DDR ห้า ค่ะ ตัว SSD M.two นะคะ ความจุตัวนี้ก็คือ SSD ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะคะ WD Black นะคะ รุ่น เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็ได้ค่า read เร็วนะคะ ตัวนี้ read อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ถือว่าเป็น SSD M.two NVMe ที่คุณภาพดีนะคะ แล้วก็รองรับการใช้งานในระยะยาวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จาก WD Black ค่ะ ส่วนของการ์ดจอนะคะ ตัวนี้ก็คือการ์ดจอสีขาวนะคะ ขาวสะอาดตานะคะ การ์ดจอ Gigabyte RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Aero นะคะ สิบสอง กิก โอ ซี เป็นการ์ดจอขนาด สาม พัดลมสีสันสวยงามเลยนะคะ ขาวสะอาดตาขนาดนี้นะคะ จากแบรนด์ Gigabyte ค่ะ ส่วนเคสนะคะ เคสในชุดนี้ก็ให้เป็นเคสสีขาวนะคะ จะเป็นเคสที่มีพัดลมทั้งหมด สาม ตัวนะคะ พัดลมไฟ อาร์ จี บี ด้านหน้าขนาดนี้นะคะ สีสันสวยงามด้านหน้าเสียมสามตัวนะคะ เป็นเคสของแบรนด์ LIAN LI นะคะ ตัวนี้เป็น LANCOOL ทู นะคะ เป็นเคส LANCOOL ทู Merge C นะคะ ด้านข้างกระจกใสก็เปิดได้แบบนี้นะคะ เปิดได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ใส่ power supply ได้ ใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านข้างได้นะคะ ตัวนี้รองรับการใช้งานนะคะ แล้วก็ส่วนฝากระจกด้านข้าง เดี๋ยวแป๊บนะคะแต่ต้องเปิดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ เปิดแบบนี้เลยนะคะ เปิดง่ายปิดง่ายนะคะ แต่ก็ต้องระวังกระจกแตกได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้แต่ว่าก็ลดอาการเสี่ยงนะ เสี่ยงที่จะแตกคือเราไม่ต้องมีน็อตขันนะคะ ก็เป็นฝาปิดแบบนี้นะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเคสที่รองรับการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ จ้ะส่วน power supply นะคะ ตัวนี้ก็เป็น power supply ของแบรนด์ Corsair นะคะ power supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ซี วี เจ็ดห้าศูนย์ ก็ได้มาตรฐาน แปดสิบ พัทนะคะ แปดสิบ พัทบอลจากแบรนด์ Corsair ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น power คุณภาพดีนะคะ รองรับการใช้งานในระยะยาวได้เลย หรือว่าใช้งานอย่างต่อเนื่องหลายๆชั่วโมงก็ได้เลยนะคะสำหรับสเปคนี้ก็ถือว่าให้เหลือๆอยู่แล้วนะคะ ให้เผื่ออยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ใส่หลายๆลูกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยน power supply นะคะ ก็ถือว่าจัดทีเดียวแล้วก็จบไปเลยนะคะ จากแบรนด์ Corsair นะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ ในชุดนี้ขาดตัวนี้ก็คือจะไม่ทำงานนะคะ ในชุดนี้ก็จะเป็นชุดระบายความร้อนนะคะ เป็นชุดน้ำปิด สาม ตอนนะคะ จากแบรนด์ Silverstone นะคะ พี เอฟ สามหกศูนย์ ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี สีสันสวยงามนะคะสะอาดตานะคะ ตามรูปเลยนะคะ ชุดน้ำสามตอนนี้นะคะ ก็ใส่ที่เคสด้านหน้าได้นะคะ คือต้องบอกว่าเราต้องมาปรับให้ลูกค้านิดนึงนะคะ เคสตัวนี้มีพัดลมมาแล้วด้านหน้าสามตัวนะคะ ถ้าเราเอาชุดน้ำชุดนี้นะคะ ใส่ที่ด้านหน้านะคะ ของเคสตัวนี้นะคะ เราก็ย้ายพัดลมด้านหน้าทั้งหมดสามตัวนะคะ ขึ้นข้างบนให้ลูกค้าสองตัวนะคะ แล้วก็และอีกหนึ่งตัวคือไว้ด้านหลัง ซึ่ง เป็นพื้นที่ว่างๆนะคะ ที่ใส่พัดลมได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพัดลมที่อยู่หน้าเคสสามตัวนะคะ ก็ใส่ข้างบนสองตัวและด้านหลังหนึ่งตัว ก็ถือว่านำมาใช้งานได้อ่าประโยชน์สูงประหยัดสุดนะคะ ก็ถือว่า ไม่เสียเปล่านะคะ ก็มาจัดให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างสุดคุ้มเลยนะคะ ชุดน้ำสามตอนนี้ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะคะ ก็ถือว่าขาวสะอาดตาสวยสดใสนะคะ ในชุดนี้ก็นำความขาวมาฝากเลยนะคะ สะอาดตาเลยนะคะ ทั้งการ์ดจอชุดน้ำแล้วก็เคสนะคะ ส่วน power supply ลูกค้าที่ต้องการสีขาวก็เปลี่ยนได้นะคะ แต่ถ้าบางคนต้องการแบบขาวตัดดำก็อย่างเหมือนในชุดที่ตัดจัดให้นะคะ แล้วก็เป็นขาวตัดดำหรือว่า power supply อยู่ด้านหลังนะคะ บางทีก็มองไม่เห็นนะ เห็นเฉพาะด้านหลังนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องต้องการที่จะปรับเป็นสีขาวทั้งหมดเลยก็แจ้งได้นะคะ แต่ในชุดนี้เราจะจัดเป็นขาวตัดดำนะคะ ก็จะดูเป็นดูคลาสสิกอีกแบบนึงนะคะสำหรับสเปคนี้นะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์ประกอบชุดนี้นะคะ ขาวสะอาดสดใสนะคะ ไฟ อาร์ จี บี ออร่าสว่างสดใสเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการโทนสีขาวก็พิจารณาชุดนี้ได้นะคะ ในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะที่ร้าน C.S.IT ทุกช่องทางนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดให้บริการปกติอยู่แล้วนะคะ บนห้างเดอะมอลล์บางแคชั้นสองค่ะ ขึ้นลิฟต์โซนด้านหน้านะคะ ลิฟต์โซนด้านหน้านะคะ ทางเชื่อมไป เอ็ม อาร์ ที หลักสองนะคะ โซนด้านหน้าก็ต้องขอย้ำนิดนึงนะคะว่าเราเปิดบริการให้ปกติแล้วตอนนี้ห้างเดอะมอลล์บางแคก็เปิดให้บริการมากกว่าเดิมอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่รีโนเวทมาหลายเดือนนะคะ ตอนนี้เราก็ให้บริการ ไม่ว่าจะมีโซนอาหารช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นดูหนังกันพวกนี้นะคะ ก็มาใช้บริการได้นะคะ ค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่รับชมสเปคนี้แล้วอยากจะปรับเปลี่ยนสเปค หรืออยากจะเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวทางร้าน ซี เอส ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แอดมินช่วยตอบคำถามนะคะ ไขทุกข้อสงสัยนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะมาซื้อสินค้าที่หน้าร้านก็มาได้นะคะ ทุกวันนะคะ และเปิดให้บริการทุกวันตามเวลาห้างนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะโทรสอบถามข้อมูลเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะคะ ทุกช่องทางก็สอบถามได้นะคะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็สั่งซื้อสินค้ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าเป็นหน้าร้านหรือออนไลน์ก็ฝากติดตามกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน ซี เอส ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ